โอเคเอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เรากลับมาอยู่กับResident Evil 2 Remake นะครับผม จากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้หลุดมาจากการไป ช่วย นายตำรวจคนหนึ่งนะครับ ได้คุณมาวินช่วยไว้นะครับผมตอนนี้ภารกิจของเราก็คือต้องไปหา ลูกกลมๆนะครับ3ลูกมาใส่ ในจุดนี้นะครับผมเพื่อ ลงไปชั้นใต้ดินนะครับ ที่แรกที่ผมจำได้นี่ก็คือ ข้างบนนะครับมันจะมี สิงโตอยู่นะครับ นี่ เกมค่อนข้างมืดหน่อยนะฮะท่านผู้ชมผมก็มืด มืดเหมือนกันเดี๋ยวผมขอปรับจอแป๊บนึงโอเคตรงสิงโตตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอดู หนังสือแป๊บนึง โอเคในหนังสือนะครับบอกว่าอันแรกเป็นหัวสิงโตนะครับต่อไปเป็นใบไม้แล้วก็ต่อไปเป็นตัวนกนะครับผม โอเค อันแรกหัวสิงโตหัวสิงโตโอเคต่อไปเป็นใบไม้ ปุ๊บแล้วก็อันต่อไปเป็นรูปนก โอเค ได้เหรียญสิงโตมาแล้วท่านผู้ชม โอเคกดวางไว้ ช่องเรานี่ก็มีน้อยเหมือนกัน <laughs> เหลือตอนนี้เหลืออยู่2ช่อง อันนี้ทิ้งได้ไหมเนี่ย ทิ้งได้นะไม่ได้ใช้แล้ว โอเคตอนนี้เราไม่มีกระสุนนะฮะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราเอาอันแรกไปใส่ก่อน มาวินรอแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพาออก โอเค กดใช้ฟึบ เอาอยู่ขวาสุด
So Elliot was right.
เรียวพูดถูก
Yeah, but we're not out of here yet.
ใช่ เรายังออกไปจากที่นี่ไม่ได้ แล้วต่อไปผมจะไปไหนได้เนี่ย อ้าวผมอยากรู้ว่าทางที่มันมีอันนี้ปิดอยู่เนี่ยเข้าได้หรือเปล่า ชั้นล่างนะฮะท่านผู้ชม ตอนที่มีเทปปิดอยู่อะ เอามีดฟันได้ไหม นี่อันนี้แหละ อ๋อใช่ใช่ใช้มีดฟันได้จริงด้วยฮะ โอเค ดึงลง โอเค ปาดอย่างเดียวฮะ ปืนกระสุนไม่มีแล้ว แล้วเราก็ได้ ใบไม้ สมุนไพร เฮ้ยนั่นไง กระสุนขอบคุณครับขอบพระใจอย่างยิ่ง11นัด โอเครีโหลดก่อนเลย โอเค เราน่าจะต้องไปทางนี้แหละ นะครับ สมุนไพรเนี่ย รวมกันได้เป็นสมุนไพรใบสีเขียวนะครับผม สมุนไพร G บวก G ใช้ทำอะไรได้ สมุนไพรสีเขียว2อันนะครับ ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตได้ปานกลางนะครับผม โอเค มืดจริงเลย มืดจริงอะไรจริง เปิดแมปขึ้นมาดูก่อนสิ มาทางนี้ตันนะ มันเราต้องเดินสำรวจก่อน โอเค ทางนี้ตัน น่าจะไปไม่ได้แหละ โอเค ทางนี้ตันนะฮะ เราต้องไปข้างหน้า นี่จะ3เบิร์ด มาช่วยเหลือ พุ่งไปทางแม่น้ำตะวันออก ลงจอดที่ RPD นาที ย้ำอีกครั้ง ลงจอด วิทยุใคร อ๋อ วิทยุของผู้หมวดนี่ Holy shit
Hmm.
น่าเละมากครับ
What?
ยังจะไปเปิดดูอีก
Oh, God.
อู้
Oh, God.
พระเจ้า
Oh. What?
หน้าแบบเละเลยอะ
Who's there?
ใครน่ะ อู้ What อะไรกันครับนี่ Holy เฮ้ย Holy shit ท่านผู้ชม อย่าล่วงมานะ ไปละ Holy shit อยู่กับผมนะครับ มันจะ โอ้โห มีเสียงน้ำ อะไรเนี่ย คลิปเอา ทำอะไรได้ ทำอะไรได้ ใช้ไอเทม ใช้อะไรอ่ะ ใช้ไอเทมอะไร ใช้ไอเทมอะไรก่อน โอ้โห บรรยากาศแบบ ขนตูดลุกเลยฮะ เอ้ย เชี่ย ตกใจ ไอชิบหาย อย่านะมึง อะไร อ๋อ เช็คดูได้ ไม่ต้อง อุ้ย เชี่ย
You asshole.
อยู่เฉยๆ asshole อุ้ย หัวแบะ รีโหลดก่อน โอเค โอ้ ให้ตายเถอะซาร่า โอ้โห เราต้องไปใช่ไหมเนี่ย ไหนๆก็เล่นแล้วฮะท่านผู้ชม เข้ามาแล้ว ห้องนี้มีใครอยู่หรือเปล่า เฮ้ย ปิดประตูด้วย ตายแล้ว เฮ้ย กระสุน เมื่อกี้ผมเห็นกระสุน ขอบคุณครับ รวมเลยครับ เป็น10นัด ได้มา3นัด อะไรเนี่ย เอกสาร ให้ดูสิ บันทึกเหตุการณ์ 25 กันยานะครับ เรามาเปลี่ยนสถานีตำรวจเป็นที่พักชั่วคราวนะครับ เนื่องจากการระบาดครั้งใหญ่แบบปุบปับนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนได้รับคำสั่งให้ ยึดถือความปลอดภัยของพลเมืองเป็นที่สำคัญที่สุด ขณะที่เราพยายามช่วยคนให้ได้มากที่สุด 25 กันยาวันเดียวกันนะครับ เพิ่มเติมครับ ผู้หลบภัยคนหนึ่งโจมตีเรานะครับ กลางดึกทำให้มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิต1รายนะครับ และบาดเจ็บอีก3ราย บุคคลที่ว่านี้ถูกควบคุมตัวอย่างรวดเร็ว เราเชื่อว่าเป็นแค่การขาดสติทั่วไปที่เกิดขึ้นเมื่ออยู่ภายในความกดดัน 26 กันยา วันนี้มีกลุ่มผู้ติดเชื้อโจมตีสถานีนะครับ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ผู้รอดชีวิตไม่กี่คนเดินทางไปถึงที่ปลอดภัยประตูฉุกเฉินได้สำเร็จ แต่พวกเราถูกล้อมไว้แล้ว คงยากที่เราจะออกไปจากที่นี่ได้ เราไม่แน่ใจว่าจะซ่อมอุปกรณ์ที่สื่อสารนี้ได้หรือไม่นะครับ ด้วยเหตุนี้เราจึงถูกตัดขาดจากโลกภายนอก 27 กันยา เกิดการปะทะขึ้นอีกครั้งทางตะวันตกของสถานี เมื่อราวบ่ายโมง ผู้เสียชีวิต 12 คนและผู้เหลือรอดชีวิตอีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทุกคนกำลังตกอยู่ในความอลหม่าน เดฟฟอร์ด บันทึกไว้นะฮะ สถานีนี้ โดนโจมตี 27 กันยา แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ ได้แผนที่ชั้นหนึ่ง และนี่อะไร และนี่คืออะไร โดดไปโดนหรืออะไรหรือเปล่า เชียดข้างหลังทางตัน ซอยตันครับท่านผู้ชม เฮ้ย ไม่มีแล้วเนาะ ไม่มีแหละ ลุงทำอะไรอ่ะ จะเอาอะไร จะกินอะไร หิวน้ำอ่ะ
Seriously?
ขาขวด ขาขวด ลุงนี่จะลุกไหมเนี่ย ยังคานได้ ระหว่างยิงหัวกับยิงแขนหน่อยดีกว่า อย่างละ3นัด เป็น6อะสิ ใช่ไหม ลุกไหมเนี่ย แขนขาดแล้ว ไม่ขาดมานะ อะไรอยู่ในตู้ อู้ ห้องล็อกเกอร์ ใช่ไหม ไม่ใช่นี่หว่า ที่มัน ห้องนิรภัย อันนี้ไม่อะไรเนี่ย แผ่นบันทึก แป้นบนแผ่นล็อกเกอร์หายไปบางอัน ขอแนะนำให้คนที่ทำพังหากุญแจสำรอง แล้วรีบซ่อมทันที รู้นะว่าใครทำไอเวน ใครวะ แล้วใครทำพัง อันนี้มีรหัส อันนี้เหรอ อุ้ย กระเป๋า 203 203 จัดมา อ้าว ใส่ยังไงล่ะ พิมพ์เลขเลยเหรอ ไม่ใช่ อ๋อ เอา เราต้องหาตัวแป้นมาใส่นะครับ 2 เลข2หายไป หรือว่าเราคลิกได้เลย 2 กดไม่ได้ กดไม่ได้ ต้องไปหาตัวเลข ใครแงะไปวะ อย่าให้รู้นะ อย่าให้รู้ และนี่คือ Weapon Lock ต้องมีขี้กากอะไรอยู่ข้างในอะ อะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม อันนี้กระสุนหนึ่ง
Shit.
โอ้ คุณตำรวจ เข้ามาได้ไหมเนี่ย อย่า เอ้ย เข้าได้เฉย อู้ นัดเดียว ขอบคุณครับ 103 มีอะไร มีมีด 102 นั่นอะไรอะ ระเบิดเหรอ 103 102 แล้วก็ 109 นะครับผม กดได้หรือเปล่า 103 ไม่ได้ ได้ 109 โอเค 1 0 0 9 อ่ะ อ๋อ ลงมากด enter ตรงนี้ โอเค ขอบพระใจอย่างยิ่ง 13 นัดแล้วฮะท่านผู้ชม 106 106 ได้ 106 ได้ 1 มันคืออะไร มันก็คือฟิล์ม เอาไปใช้ที่ไหนล่ะ ม้วนฟิล์มอย่างนี้ก็ต้องเอาไปที่ห้องบันทึกหรือเปล่า โอเค โอเค ตายแล้วเนาะ หัวแบะแล้ว จ๊ะ เอ้ย เสียงอะไร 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 ตายแล้วมั้งเนี่ย เดินไม่ได้แล้ว เสียงอะไรก่อน อ่ะ เราต้องไปตรงไหนวะ เมื่อกี้เรามาทางนี้นะฮะ ลุงเขากระแทกตู้อยู่ แต่ทางนี้ทางตันนะ ซอยตันไปต่อไม่ได้ ท่านผู้ชม ไม่งับขาผมนะ หลอน Red Office อุ้ย Holy ตายหรือยัง มีเสียงตุ๊กแกนะ ยังไม่ตายไงล่ะ
Oh no.
ใครอะ มานั่งอู้
Seriously?
มานั่งอู้อย่างนี้ ไม่เชื่อ อ้าว ตายแล้วนี่หว่า ได้ดินปืน ขอบคุณครับ อะไรเอ่ย การใช้ดินปืนนะครับผม สูตรคราฟนั่นเอง ปืนพกดินปืน2อัน กระสุนกรด ดินปืน แล้วก็ดินปืนเกรดสูง สีขาวนะครับ กระสุนปืนกลมือ ดินปืนเกรดสูง2อัน <coughs> รอบๆสถานี มีกระสุนอยู่ไม่มากนะครับ ใช้ดินปืนที่หาพบ ได้อย่างรอบคอบ ปืนต่างชนิดใช้กระสุนต่างกัน ใส่ใจการผสมของให้ดี ไม่งั้นคุณอาจจะไม่ได้ของที่ต้องการ โอเคครับ ผมจะจำไว้ได้อย่างดีนะครับ โอเค และอันนี้อะไรอีกแฟ้ม กระสุนเราเหลืออยู่ 11 14 นัด ท่านผู้ชม เอาแฟ้มไหนกัน ตกใจหมด เอาแฟ้มนี้กันนั้น รายงานการปฏิบัติการนะครับ 28 กันยานะ ต่อจากนั้นเลย เวลาตีสองครึ่ง เหลือแค่ผมกับอีก3คน การไม่มีอาวุธ ไม่มีกระสุน และการปะทะบ่อยเกินไปทำให้เราหมดแรงและหมดใจนะครับ เราไม่มีทางรอดแน่ เจ้าหน้าที่ฟิลิปเคยเสนอให้เราหนีผ่านท่อระบายน้ำ ดูเหมือนว่าจะมีอุโมงค์ลับอยู่ใต้ที่นี่ตั้งแต่สมัยพิพิธภัณฑ์นะครับผม ตั้งแต่สมัยที่ มันเป็นพิพิธภัณฑ์ ก่อนหน้านี้เราปฏิเสธข้อเสนอของเธอ แต่ตอนนี้มันก็ฟังดูไม่เลวนักนะ ใช่ ไม่มีอะไรพิสูจน์ได้ว่าข้างล่างมีอุโมงค์หรือไม่ หรือท่อระบายน้ำจะเต็มไปด้วยซอมบี้หรือเปล่า แต่ผมไม่อยากนั่งรอความตายอยู่ที่นี่เฉยๆ มันต้องเสี่ยง แต่ว่าผมจะพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับอุโมงค์นั้นให้ได้ เอเรต เอ็ดเวิร์ด จะว่าไป เดี๋ยวผม ดูก่อน ผมลืมบันทึกหรือเปล่าเนี่ย บันทึกอยู่ บันทึกอยู่ โอเค โอเค บันทึกอยู่นะ ไม่ลืม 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 ดูเหมือน ข้างใต้นี้ก็ยังจะมีอุโมงค์ลับอีกนะท่านผู้ชม ภารกิจแรกของเด็กใหม่ อีลอน เอส แคนาดี คนที่เราไป คนที่มาช่วยเราตรงปั๊มน้ำมันนะฮะท่านผู้ชม เราขอมอบหมายภารกิจแรกให้คุณทำคดีพิเศษมากๆ ภารกิจแรกของคุณก็คือไขกลอนโต๊ะทำงานของตัวเอง กุญแจสู่ความสำเร็จนั้นอักษรย่อชื่อจริงของเรา ใส่ตัวอักษรตามลำดับของโต๊ะทำงานของเรา มีกลอนอยู่2จุดที่โต๊ะข้างละจุดต้องไขให้ได้ทั้ง2ฝั่งนะ พูดง่ายๆภารกิจแรกของคุณก็คือการจดชื่อเพื่อนๆเจ้าหน้าที่ แต่คุณคงดูออกใช่ไหมล่ะ โชคดีนะลีออน บอกไว้ก่อนว่าคุณอาจต้องพยายามหน่อย หากทำให้สกอตยอมบอกคุณตรง น่าจะประมาณว่าคงจะยากหน่อยถ้าจะให้สกอตยอมบอกคุณตรงๆอะประมาณนั้นละมั้ง ผู้หมวดบรานา ข้อความหวัดๆที่มุมกระดาษเปื้อนหยดเลือด โอเค จงดีใจซะที่คุณไม่ได้อยู่ที่นี่เด็กใหม่ อะไรวะ อะไร แล้วอะไร อ๋อ มีเซฟ ต้องไปหาชื่อเหรอ ไปหาชื่อ ชื่อเหรอ เดี๋ยวโต๊ะทำงานอ๋อนี่ไงอักษรย่อ N E D อันแรกก็เป็น N E D N E ถูกแล้ว แล้วก็ D นะครับ ปั๊บ น่า ถูกต้อง โอเค อันต่อไป R M L R M ปุ๊บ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 มันไม่มี M นะสิ มันต้องเป็น M R แล้วก็ L <laughs> ไม่มี เอาหมดครับท่านผู้ชมตัวนี้ มันต้องใช่ มันต้องใช่ มันต้องมี <laughs> G <gasps> ได้ตัวช่วยบรรจุกระสุน โอเค ตัวช่วยบรรจุกระสุนก็น่าจะทำให้มันบรรจุกระสุนเร็วขึ้นแหละ นี่ Leon S. Kennedy แต่เราไม่ใช่ เพราะเราคือแคร์เรดฟิลด์ เชี่ย ใคร ใครไม่รู้ เสียงใครอ่ะ เสียงอยู่ขวามือ ใครคะ ใครกัน อู้ นี่ไงล่ะ มันเป็นยังไงล่ะฮะ มันเป็นยังไง 3 นัดแล้ว ปาดนะ ปาด ตายหรือยัง ยังไม่ตาย ปาด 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 ปาดอีก ปาด ปาด ตายยัง นี่ นี่ โอ้โห อย่างไว โอ้โห มีเซฟ รหัสอะไร ใครจะรู้ เอ๊ะ อีกแล้ว โอ้โห โหลด กระตุกครับท่านผู้ชม มันโหลดพี่ มันโหลดพี่ เฮ้ย นี่ไงล่ะ ใช่ไหม ต้องได้ใช้ นี่แหละครับ โอ้ กระเป๋าเต็ม มาแล้ว ไม่สน ไม่สนกระสุนเราน้อย อือหือ อือหือ ล้มมาเลย คานอยู่นั่นแหละ โอ้ย สมุนไพร แต่กระเป๋าเราเต็มแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย ปาด ตายหรือยัง เป็นศพเฉยๆใช่ไหม น่าจะต้องขึ้นข้างบนเหรอครับท่านผู้ชม อ๋อ ประตูเราเอง เอ๋ เอ๋ อ๋อ และสำคัญคือตอนนี้กระสุนหมดแล้ว เราใช้เปลืองมากๆ ไม่อยากจะคิดว่าถ้าเป็นโหมด hard นี่มันจะเป็นยังไง มีอีกไหมเนี่ย ไม่มีเลยนะกระสุนเนี่ย เฮ้ย มีแล้ว ขอบคุณครับ reload ก่อนสิ แค่ อีก8นัด reload เร็วมาก นั่นอะไรตู้เซฟ ชื่อใครอีกล่ะ เป็น ไม่เดาก็ได้ อันนี้คือ กุญแจ ดอกจิก ชิปหายและช่องเต็ม gunpowder เนี่ย ทิ้งมัน ไม่ได้ว่ะ gunpowder ก็สำคัญ ทิ้งมัน ทิ้งไป กุญแจก็ต้องใช้ ให้ตายเถอะ เฮ้ย ตัวนี้ไปต่อได้ จ๊ะเอ๋ ฮัลโหล Anybody here? มีใครอยู่หรือเปล่าคะ ช่างวังเวง เอ้า ชิบหายแล้วตรงนี้มีที่เก็บของม้วนฟิล์มยังไม่รู้ไปทำอะไร อ๋อ นี่ต้องล้างรูปอยู่ตรงนี้เลย แล้วเราเพิ่งเก็บฟิล์มไปเมื่อกี้เนี่ย โอเค เอากลับมา โอเค ล้างฟิล์มกันดีกว่าครับท่านผู้ชม รูปถ่ายที่ระลึก มีอะไร พลิกหน้า ปิด แค่นี้ รูปถ่ายแค่นี้ แล้วเนี่ย ใช้ยังไง 2เนี่ย หาเดี๋ยวสักมัน คือ what the มันคืออะไรตู้เซฟใช่ไหมไอ้ตู้เซฟใช่ไหม2มีกี่เลขเนี่ย มี1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ อ๋อ อะไรนี้ไม่ใช่ อันนี้คือตัวนี้ โอเคต่อไป อันนี้คือตัวนี้ อันนี้คือตัวบนนู้น อันนี้ตัวนี้ 1 2 อันนี้ตัวที่3โอเค 1 2 3ปุ๊บ ไอ้ตัวบนนู้น ไอ้ตัวนี้ อันนี้คือตัวนี้ อันนี้ตัวนี้ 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 โอเค โอ้ไม่ใช่ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วมันใช้ทำอะไร ปุ่มอะไรสำรอง นี่ไง อะไรสำรองที่เราต้องการก็คือเลข2กับเลข3 แล้วมันขาดทั้งคู่ เลขอะไรดี กระเป๋ามันก็ต้องใช้2ด้วยสิ เอา3ไปก่อน โอเค 1 0 3 โอเค thank you โอเค โอเค ต่อไปน่าจะมีมหาภัยรอเราอยู่ เอ้า โอเค ตัดเข้าคาสิน <coughs>
There you are.
อยู่นี่เอง มานี่สิ
Come here.
What is it?
อะไรเหรอ
Take a look.
ดูสิ
Oh my God, he made it!
แต่จริงเขารอด
Know him?
Yeah, it's Leon.
รู้จักเขาเหรอ ใช่เขาชื่อลีออน
Kennedy, I think?
แคนาดีมั้ง
The rookie.
อ๋อ เด็กใหม่ นี่เอง
Thought he looked familiar.
ก็คิดดูทำไมหน้า คุ้นๆ
You can make it to that courtyard.
ไปที่ลานผ่าน
Second floor, east side.
ทิศตะวันออกทางชั้น 2 โอ
Okay.
เค
Thanks, Marvin. I'm on it.
ขอบคุณค่ะ มาวิน ไปหาลีออนล่ะ ไปที่ ทิศตะวันออก ชั้น2 สำนักงานตะวันออก โอเค ต้องขึ้นข้างบนล่ะ โอเค ห้องนี้มีตู้เซฟที่เรายังปลดล็อกไม่ได้ แต่เดี๋ยวมาปลดล็อกที่หลัง ใช้กุญแจไป ฟึบฟับ จ๊ะเอ๋ โอ้ บรรยากาศนี่เปลี่ยนทันที เสียงอะไรเครื่องบิน เอาไม้มาก่อน เผื่อได้ใช้ หน้าต่างนี้เนี่ยปิดก่อนเลยได้ไหมเนี่ย อุ้ย เสียงอะไร เสียงอะไรให้ตายจริง โอ้ยนี่มันรูปที่เราเจอนี่ เหมือนเขาขาดมือไปนะครับท่านผู้ชม นี่ไงมือของเขา นี่ไงแทนที่ไปเลย ทิ้งไป เนี่ย ทิ้ง ไป เอามือมา และเอามือใส่ให้เขาขึ้นไป อ๋อ แล้วก็ เหมือนจะขาดหนังสือว่ะ ใช่ไหม ในรูปคือขาดหนังสือ โอเค ฮัลโหล หนังสือเขาอยู่ไหนอะ ยังไม่เคลียร์ แสดงว่ามีของ What is that เฮ้ย คีย์การ์ด เสร็จโจร และอันนี้ก็คือ ทับทิมที่เอ็ดเวิร์ดหลงไหลนะครับ ไข่มุกที่ราชินีแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์ปรารถนา เพชรที่ทำให้ราชินีองค์หนึ่งลงเอยที่กิโยติน เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ เสน่ห์ของอัญมณีนั้นมีอยู่นับไม่ถ้วน และหินสีแดงปริศนานี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งล่าสุดที่เปล่งประกายอยู่ในนั้น เช่นเดียวกับอัญมณีเม็ดอื่นๆ ไม่มีใครรู้จุดกำเนิดของหินชิ้นนี้ ว่ากันว่ามันเคยประดับกล่องอัญมณีของหญิงสูงศักดิ์คนหนึ่ง และถึงขนาดที่เคยถูกมอบให้กับราชาผู้ฉลาดในฤดูใบไม้ร่วงนี้ หินตำนานก้อนนี้ถูกนำมาแสดงระหว่างการประมูล ซึ่งจะเต็มไปด้วยผู้คนที่สนใจมากมาย แต่ผู้อ่านที่รักการจะสัมผัสก็หินก้อนนี้ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมาก เพราะในเงาของอัญมณีที่แสนงามมีความชั่วร้ายซ่อนอยู่ เพราะมันเคยเปลี่ยนขุนนางที่รักและอ่อนโยนให้กลายเป็นทรราชที่ร้ายกาจยิ่งกว่าคาลิกูล่ามาแล้ว และเราก็มีเรื่องราวที่พิสูจน์ข้อนี้ที่การที่อัญมณีพวกนี้เคยจุ่มเลือดมาก่อน คือสิ่งที่ทำให้ประกายของมันปลุกความรู้สึกบางอย่างในใจของคุณทุกคนทุกแห่งได้ อัญมณีอันนี้เหรอที่ถืออยู่เนาะ <coughs> แต่เมื่อกี้เหมือนจะมีเครื่องบินหรืออะไรตกมาสักอย่างนะท่านผู้ชม อ๋อนี้ห้องที่เรากลับ อันนี้ทางออก ทางที่ออก ทางออกที่รู้สึกว่าจะออกได้แล้วเนี่ย ก็ออกได้นี่วะ เครื่องบินตก
Hey!
เฮ้ย
Claire?
แคลโอเค เสียงลีออน
Leon!
ลีออน
I'll be right there!
จะไปเดี๋ยวนี้แหละ โอ้ ไฟไหม้ ฌาปนกิจให้เลย เร็วเข้าสิ
Leon,
ลีออน
we really gotta stop meeting like this.
เราต้องเลิกเจอกันแบบนี้ได้แล้วนะ
Are you all right?
เป็นไงบ้างอะ
Police chopper just
อยู่ๆเฮลิคอปเตอร์
came out of nowhere.
Yeah,
ตำรวจก็ตกมา
I'm fine.
ฉันสบายดี
I take it you don't have the key.
คุณคงไม่มีกุญแจสินะ
No, I don't.
ไม่อะ
It's good to see your face, though.
แต่ดีใจ ที่ได้เห็นนะคุณนะ
How are you holding up?
เป็นไงบ้างอะ
I am hanging in there.
ผมก็พยายาม อยู่
Hell of a night, huh?
Yeah.
คดีน่าดู
You find your brother?
I did, actually.
เจอพี่ชายหรือเปล่า
He's
ก็จะว่าอะไรยังไม่ทันว่าระเบิดซะแล้ว
Just when you think it can't get any worse.
นึกว่าจะไม่มีอะไรแย่กว่านี้ซะแล้วอีก
Leon, you should get going.
ลีออน คุณต้องรีบไปแล้วล่ะ ถ้ามาแล้วระเบิดปุ๊บไม่ต้องห่วงผม
Don't worry about me.
นะ
Get yourself to safety.
แค่พาตัวเองไปยังที่ปลอดภัยก็พอ
No, Leon, seriously, they're getting through the fence.
ไม่ลีออนพูด จริงนะ
Please, just go.
ขอร้องรีบไปเถอะ
We're gonna make it.
เราจะรอด
Both of us.
ทั้งคู่เลย จีบแล้วหนึ่ง โอเค
Hey, Marvin, this is bad. I've got zombies everywhere.
มาวิน แย่แล้วแหละ ซอมบี้อยู่ทุกที่เลย
Marvin?
มาวิน
Marvin, are you there?
มาวินอยู่หรือเปล่า
Marvin?
มาวิน
God, you gotta be kidding me.
แย่แล้วล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย และนี่คืออะไรมันเปิดไม่ได้โอ้โห ข้างในก็มี พี่บี้โดนไฟไหม้ เอ้า ตรงนี้มีครีม ของเติมอีก ของเติมอีกคราวนี้ทิ้งอะไรดี โอเค วันนี้ก็น่าจะนานแล้วนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะ part นี้ผมขอตัดไว้นะแค่นี้ก่อน นะครับท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ